จากยโสธร แรมร้อนพัดถิ่นแดนไกล ผู้บ่าวจากเมืองบังไฟ หอบหัวใจไปตามหา แฟน นั่งเจ็บเสียผ้า ต้องอำลา รังนอน จากถิ่นเมืองยโสธร ต้องแรมร้อนเพื่อตามหาแฟน เจ้าไปอยู่สาย ถามใครบ่เห็นหน้าแน่ หรือเจ้าไปมีแฟน อยู่ต่างแดนละบ่คนดี หนุ่มลำน้ำชีคนนี้ออกตามหาเจ้า น้องจำได้ หรือเปล่าเคยนั่งกินข้าวน้ำ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกบ้านทุกหม่องบ่อนครับ เอฟ ซี คู่โคกทั้งใหม่ทั้งเก่าและก็สัญจรขาจรทั้งหลายก็แล้วแต่นะครับพี่น้องผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโคกครับ บ่ว่าหลายยายห้าง มีบางท่านเพิ่นคอมเมนต์มาว่าเกินโดนโพดว่าหั่นจะฟังหยังก็บ่ได้ฟังว่าซั่นนานได้ฟังคนมันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าบ่ว่ากันพี่น้องผมปรับตามใจท่านผู้ชมก็แล้วกันที่คอมเมนต์มาขอบคุณขอบคุณทุก กำลังแรงใจนะครับทุกคอมเมนต์ก็แล้วกันทั้งดีและบ่ดีครับพี่น้องผมไปอ่านเองก็แล้วกัน <laughs> เมื่อวานที่เจ็ดมื้อที่ผ่านมาก็ตามหลายมื้อครูโคกก็นำตอบคือเก่าล่ะครับพี่น้องผมติดเบิ่งซ่าเบิ่งเร็วอ่าบาง คลิปก็ถึงหมื่นกว่าๆอ่า นะครับแต่คลิปใดมันโดนใจนะครับพี่น้องผมเอาบ่หลายยายห่างมาติดตามเรื่องราวของตู้จานก้อนครับพี่น้องผม ตู้จานก้อน ที่ครูโคกลงไปคลิปก่อนเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเป็นหมันสาวเอาเมียอยู่ทาง ปากสั้นปากก็ว่าโทษถามไปถามมาเพิ่นส่งหลานเพิ่นไปเบิ่งก่อนเพิ่นฉลาดแต่เด้ครับเดี๋ยวนี้ หลานกลับลงมาว่าโอ้ยอายุสิประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วล่ะว่าซั่นนะแต่ว่าผู้สาวก็บอกว่าข่อยสามสิบปีว่าซั่นสามสิบกว่าปีว่าซั่น มันบ่แม่นว่าเพิ่นว่าบ่เข้าสเปคเพิ่นเลยบ่ไปครับผิดหวังเป็นครั้งที่เท่าไหร่ล่ะครับลุงจานก้อน <laughs> เออถอยกลับครับพี่น้องผมถอยกลับแล้วกลับไปหาเจดาวครับเจ้าของร้านอาหารชื่อดังงามปานพระเวทครับพี่น้องผม เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปที่เพิ่นว่าจังไหนเพิ่นคือบ่ สนอกสนใจนะบ่ไปหาสาวทั้งปากสั้นนะครับ ไปเบิ่งครับพี่น้องผม
อ่านนี่
อืม
โอ้จะออกวานนี่
ก็ กะเกียมสิไปแล้วเนาะบ้านนี้ละเบาอันนั้นคนนั้นอยู่อัน
แม่น
อันนั้น
ผู้ใดหลานชายเจ้า
อยู่พลาน ลานชายน่ะ
อ่ะ
อยู่ในใดก็ขอเบิ่งลานนั่นแล้วไปเบิ่งเชก่อนแล้วไปแต่เช้าไปแต่หกโมงว่าไป ต่อไปนะ
ให้คำตอบมาเลยบอก
โอ้ยจนว่า
โทรแล้ว
จนว่าได้เบิ่งฮอดผู้ผู้เช้า
เราโทรทาง เฟซบุ๊ก นี่นะ
อืมเดี๋ยวไปเบิ่งเห็นเทือนฮอดหยัง
เป็นได้เฮือนเขาเราออกมา
น้องนั้น น้องนั้นมีลูกห้าคน
โอ้โห แล้วว่าสามสิบกว่าแล้วน้องนี่
เออน้องในวังช้ำชิบปลายเอื้อยนั่น
สามสิบห้าสามสิบหก
คอยเบิ่งเนี่ยคอยว่าห้าชิบ บ่นะคอยช้ำชิบปลายโอ้
เอ อตัวตาเห็นบ่เนี่ย
มันก็บ่ว่า
แม่นบอกตัวตาเห็นบ่เนี่ย
คนก็บ่ได้ที่ได้บ่งามทุกเขาเอาได้อยู่ครับ ค่อยนั่นก็ค่อยสิบ่เอานั่นค่อยอยากเอานั่นเมียน่ะบ่แม่นว่าอยากเอาอัน
ชุดลูก
งามก็บ่ว่าดอกอยากเอาให้ได้ลูก พอได้นี่แหละตัวมันอยู่ผู้เดียวลูกก็ไปเบิดกระจิกกระจายแหละอาชัยว่าลูกนั่นเอออาชัยว่านั่นอาสิมาเลี้ยงกับบ่มาเอาคนนี้มาเลี้ยงกับบ่มาอย่าบัดนี้สิหาเอาไหม อืมแต่ว่ามันถึกใจก็ จังสิเอาได้บ่ถึกใจค่อยบ่เอาบ่นี่นะค่อยเว้าซื่อๆได้
เงินอยู่ทงเจ้าเนาะ
อืมเงินในถุงเฮาถือกระแพงก็อย่ามันคันว่ามันเป็นตะหมัก
อันนี้เห็นเฮือน
บ่มีหยังก็เออ
เห็นเฮือนซานลำแป้นบ่มื้อเช้า
เออเห็นเฮือนชาลานแป้นเขาว่าพออยู่พอกินบ่หากค่อยบ่ได้ใช้เฮือนเขาได้
เป็นอะไร ธรรมดาบ่
ค่อยอืมค่อย ค่อยเอามากินน้ำข่อยคือได้บ่แม่นค่อยสิไปว่าไปพึ่งลูกพึ่งเมียบ่
โดย
คันว่าเมียนั่น สมมุติว่ามันพอไปได้หั่นนะ
โดย
นั่นแหละครับ เพิ่นว่าอายุป่านนั้นมันสุดลูกเพิ่นอยากได้ลูกว่าซั่นถ้าบ่ได้ลูกเพิ่นบ่เอาว่าซั่นเพิ่นว่า ต้องการบ่เกินสามสิบปีว่าซั่นเมียนั่นว่าซั่นโอ้ยตู้เอ้ยเนาะ นะมันสิได้บ่ล่ะนะตู้ก็สิเจ็ดสิบล่ะ นะสิไปเอาผู้สาว <laughs> บ่เกินสามสิบที่มีผู้เอาบ่นะครับแต่บ่แน่ครับตู้จานก้อนกำลังอยู่ในกระแส กระแสฮิตติดอันดับอยู่ทางโซเชียลครับนะดังเป็นดังนะครับหลังจากนั้นเพิ่งโง่เขามาหาเจดาวครับพี่น้องผมร้านเจ้าของร้านอาหารแต่เจดาวก็วาน เสน่ห์ใส่ นะครับแล้วก็ หยอกเราพร้อมครับนะแต่ว่าเจดาวก็เป็นคน จังไหนล่ะท่านเกมคือกันครับพี่น้องผมนะเพิ่นก็บอกว่านับถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นี่ล่ะต้องก่อนด้วยเพิ่นว่า เออแต่ผลสุดท้ายก็เกี่ยวเวียนกันคือเก่าครับพี่น้องผม นี่แหละที่เด็ดของตู้จานก้อนครับไปเบิ่งครับ
ทอดกับมา
มามาจากว่าจะปะ
นี่
คิดฮอด
อาจารย์ครับแม่
บ่ฟังรู้ได้บ่
บวกเกรงใจพี่น้องว่าเนี่ยพี่น้องเราจะหายก้อย
เอาเลย
บาทนี่ เนาะ
ได้เลย
อากาศงานสร้างสุรินทร์ดีนี่ฮะ
ครับจะดีกว่านี้เนาะ
นี่เงาบาดนี่บ่ว่ากันว่าสักอย่างนี้ฮะ
หักแน่ดีเนาะพี่น้อง
โอ้ย หักแพงกันได้อย่ามาสั่นมาตีได้
หักแพงแบบไหนหักแพงแบบมัน
หักแพงแบบนั้นน่ะ
คู่ว่าหรือว่า
หักแพงแบบนับถือแบบ
เคยเห็นกัน
เป็นผู้ใหญ่หนนะผู้ใหญ่
แม่จะพบกับตอนครับบ่ให้ได้
โดยได้ได้บ่มีปัญหา
ว่าว่าค่อยคุ้มยาก
แม่ฮะดี
เขาก็บ่พอใจก็ยังยังน้อยใจอยู่
ถูกได้คนหาบัดคนผู้นั้นหาบัดบ่เอา
แต่กำนามันราเนาะหน้า
จริงๆ
ใส่มันงามมันอันนี้มันอันนี้มันบ่แม่นว่าสิใช้ผู้มันงามอยู่แล้วนะ
เอ้าว่าได้นะ
เอ้าเอาว่านั้น
งามนางงามแล้วจะเห็นสิบ่นาเฮา
เห็นนี้บ่แพ้เห็นนี้บ้านเดียวกัน
ก็เห็นก็นาแล้ว หน้าเจ้าเห็นแต่หน้าหน้าน้อยบ่ทันเห็น
นาน้อยหรือนาลงใหญ่เดี๋ยวนี้ผมนั้นเห็นนะเนาะ ที่ลงไปนาน้อยก็มีนะเดี๋ยว
พอใจได้มันหมดอ่ะ แยกยกไปใช้แล้วนะนี่กันว่า ใช้ได้ยัง
เราอยากขึ้นได้ว่าทุ่งนาน้อยบางทีมีใหญ่อลังการก็เป็นได้ทุ่งนาเรานะ
นาหน่อยได้นำตัวไป
นั่นแหละครับบ่ธรรมดา <laughs> ตู้จานก้อนปากเบ้ามือถึงครับวัยรุ่นไทยวัยรุ่นลาวบ่ทันตู้จานก้อนครับคันเบ้าแล้วเราต้องถึง <laughs> เออปากเบ้ามือถึงเราได้บนกระไดบ่ธรรมดา เอ้ยลีลาขุนแผนแดนลาวครับ ตู้จานก้อนครับพี่น้องผม <laughs> อย่าได้ถือ สาหาความนะครับมันเป็นคอนเทนต์ของแอดบางช่องทั้งพุ่นก็ได้นะครับแต่ก็เจ๊ดาวก็เข้าใจความรู้สึกของท่านผู้ชมมันก็อยากดังคือกันจักสิสมหวังบ่สมหวังดอกครูโคกบอกว่าความสมหวังมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับเจ๊ดาวกับตู้จานก้อนครับพี่น้องผม นี่แหละครับ เออบานในก้อนที่ไปเรื่องอื่น ขอประชาสัมพันธ์นะครับ มี เฟซอวตารอวตารคือมันบ่มีตัวตนครับผม เฟซหนึ่งเอา หาของเงิน ชื่อธนันก่อนเนี่ยธนันก่อนนี่อย่างนี้แหละครับ อ่า แอบอ้างเป็นเฟซของตู้จานก้อนนะครับ นะ ไปหาของเงินเรียไล่น้ำ พวก YouTube เมืองไทยนะครับส่งคลิปให้ผมเบิง ครูโคกเห็นตะดนแหละครับนะครูโคกก็เลยเตือนอาจารย์เพิ่นไปบอกว่าอาจารย์พิจารณาเบิ่งดีๆเด้อว่าซั่น มันอาจจะเป็นเฟซปลอมครูโคกก็บอกทั้ง YouTube นี่นำนะครับ อยู่ทางไอ้คลิปของครูโคกนำว่าอาจจะเป็นเว็บไอ้เว็บเฟซปลอมก็ได้ นะแอบอ้างหากินพี่น้องก็อย่าส่วนเสือเด้อถ้าตู้จานก้อนเพิ่นไปโผล่จะมองไหนเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีเฟซแบบนี้นะเฟซเพิ่นเป็นภาษาลาวว่าซั่นแล้วบ่เคยไปขอเงินขอทองผู้ใดจักเทื่อไปฟังเพิ่นเว้าครับ
ข่อยบอกว่า สูงสุดนั่น อายุผู้สาวนั่นบ่ให้เกินสามสิบ
อืมที่ไรอายุก็สามสิบห้า
เออบ่บ่ให้ฮอดสามสิบห้าครับ
ยังทันอยู่ บ่จำแต่อยู่เดือนสองเลย
อืม นี่นี่เนาะ
เออ คือยกเลิก
มันเป็นอะไรอันผู้เขาว่าใช้ไล่ปาชีกับข่อยชงโยนชงคำมานะมันเป็นอะไรนะมันว่าเขาว่าอะไร
เขาเห็นเฟซบุ๊กขึ้นมาแหละเขาไปหาขอเงินเขาหูเจ้าขึ้นนะ
โอ้
นั่น
แน่นั่นเนาะ
ไปตัวขายสมุนไพรส่งขายเครื่องรางของขลัง
อืมอืมโอ้เขารู้แต่ว่าข่อยนั้น
เออเจ้ามันดังได้ในเรื่องการค้าขายเกี่ยวกับสมุนไพร
เออเออ
เครื่องคือคือ
ไม้เนาะ
เป็นแม่น
ไม้ของยานะ
โดย
เห็นไปแล้วที่นี่เนาะ
เลยเอาหูปเจ้านี่ไปแปะใจแล้วก็โอ้บ้านี่เห็นหูปขึ้นมาก็เป็นหูปเจ้า คนไทย
โอ้โถโถ
เฟซบุ๊กชื่อเป็นไทย
แต่บ่ให้เชื่อเด้อบ่ให้เชื่อเด้ออันเขาอันไปข่อยบ่บ่จำเป็นว่าสิไปหาขอเงินขอคำไปเด้อถ้าถ้าไผพอใจ
ให้แล้ว
หากไม่ของยาข่อยก็ให้ข่อยแล้วข่อยเอาหืมข่อยบ่หากินน้ำแต่ชอบไปเด้อจำข่อยนี่ข่อยมีเบิดวัตถุข่อยก็ได้งัวควายข่อยก็มี
โอ้เห็นเป็ดไก่มีไหม
ไอ้หน้าข่อยก็มีเป็ดไก่ข่อยก็มีบ่จำเป็นว่าสิไปหา เอาขันไปหาขอทานที่ค้าขายไม่บ่แต่ก่อนข่อยขายอยู่ ขายทำไมขายตัวจริงแล้วว่าแม่นว่าสิขาย
อย่างเราขายนี่แหล้วเนาะ
หาหลอกขายพุ่นนายุ่มนาย่อมแต่กระแตะนาพิล่าง เออ
แต่สอนนักเขียนทั่วบอก
เออแข้งชวันนี่มันทั่วทุกทั่วโลดลงตั้ง
นั่นแหละครับตู้จานก้อนเพิ่นออกมายืนยันว่าเพิ่นบ่เคยไปขอเงินผู้ใดงัวควายข่อยก็มีนะ <laughs> เงินซานบ้านบอนข่อยก็มีนะ เป็ดไก่ข่อยก็มีนะข่อยสิไปหาของคนเฮ็ดหยังว่าซั่นเพิ่นว่าเบ้ยตู้จานก้อนก็ได้ดังนั้นผู้ใดเห็นเฟซอวตารเฟซนี่ก็ การระมัดระวังกันก็แล้วกันครับไปขอไผบ่ขอครับส่งเขามาขอฮอดอาจารย์เฮฟวี่ผมวันนี้แม่โอ้ <laughs> อาจารย์เฮฟวี่ระวังดีๆเด้อจังหน่อยมันสิมาโพเฟซของครูโคกได้บาดนี่ขอเป็นเพื่อนมากกันที เอ่อขอเงินแน่เท่านั้นแล้วบาดนี่โอ้ยบ่ไหวครับพี่น้องผมนะระมัดระวังกันด้วยเองก็แล้วกันไปเรื่องต่อไปครับพี่น้องผม นะ ช่วงนี้น้ำท่วมเด้อ อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายท่วม อีกเป็นรอบที่สองครับพี่น้องผม ท่วมเป็นท่วมไหลมาจาก ทางพม่านะครับทะลักเข้าประเทศไทยนะ การซอยเหลือเจือจุนติดตามข่าวกันเองก็แล้วกันผู้ใดบ้านเรือนอยู่แถวๆนั้นก็ให้ระมัดระวังนะครับสิ่งของ แล้วก็สิ่งที่เป็นปฏิกูลนำเชื้อโรคมาสู่ ร่างกายเฮาหรือว่าสั่นก็ประเภทว่า สัตว์ได้นะครับลอยมาตามน้ำมาโผล่ขึ้นที่บ้านเฮาก็ได้เด้มันไม่มีหม่องเกาะนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยเองก็แล้วกันนะครับ นะ นอกจากนั้นนะครับอยู่ทางภาคเหนือของประเทศลาวครับแขวงหลวงน้ำทานะครับซึ่งมีสาวงามงามงามครับอยู่แถวนั้นติดกับ ติดกับจีนหมดละครับติดกับเวียดนามทั้งตอนบนหมดละครับ แขวงหลวงน้ำท่าของสปป.ลาวน้ำท่วมกระอักหนักเหลือเกินครับไหล ท่วมแห้งในรอบสิบปีครับพี่น้องผมปีนี้เป็นอย่างคือผมมาตกแถวยโสธรฟ้าย้อนๆเนี่ยเนาะนี่คือรอน้ำ ฝนน้ำฟ้าเถอะเนาะนะครับเขาหน้าตากล้าตายหมดแล้วครับพี่น้องผมเอ้ยแห้งแล้งเป็นน้ำคู่โคกเฮ็ด ทำคลิปทั้ง YouTube นี่ก็บ่จักพอแรงนั่งอยู่นี่ก็บ่จักครับพี่น้องผมเมื่อ <laughs> มันก็เลยทำให้ อ่า มันแห้งมันแล้งนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกหม่องบอนนะครับที่ให้กำลังแรงใจครูโคกมาโดยตลอดนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับบอกให้หมู่รู้ด้วยความเมตตาของท่านทั้งหลายนั่นแหละนะครับ สำหรับคอมเมนต์ดีบ่ดีครูโคกพิจารณาเอาเองก็แล้วกันเนาะนะพี่น้องก็ต้องไปด่ามาเด้อนะครับบางคลิปบางคอมเมนต์ก็ได้นะเขาคุยกันม่วนๆครับสร้างสีสัน ในช่วงเฮายังมีชีวิตอยู่นี่แหละนะครับเพราะว่าที่หนุ่ม สูงวัยหรือหนุ่มบ่สูงวัยก็ตามครับพี่น้องผมเพิ่งกลับมาจาก ธุระปะปังค่ำๆครับมื้อนี้ลงคลิปค่ำพี่น้องก็อดสาเบิ่งแน่เด้อถ้ามีเวลาก็ได้นะครับพี่น้องผม มี เอฟ ซี ครูโคกหลายผู้หลายคนนะครับติดต่อเข้ามาไปเล่าไปจังใดแหน่นะครับผู้เอ้ยว่าซั่นนะบ่ยากครับพี่น้องผมทักแชทมาทางเฟซครูโคกก็แล้วกันที่บอกรายละเอียดนะครับว่าไปหันมานี่เสียเงินหลายปานใดผู้ลางคนว่า อ่าพกเงินไปจักสี่ห้าหมื่นนี่พ่อบอไปเที่ยวไปหาเบิงแสเบิงสาวไปเบิงบ้านผู้สาวที่เคยติดต่อกันไว้ ครูโคกก็ว่าโอ้เกินพ่อนะครับ ยกเว้นว่าเขาสิไปขอไปแต่งนั่นล่ะนะครับถ้าไป เว้าไปร่วมไปเห็นหน้าเห็นตาไปเยี่ยมไปยามกันได้ซื้อมันบ่เบิดหลายปานนั้นนะครับพี่น้องผม บัดนี้เตือนสาวลาวด้วยครับหนุ่มไทยบางคนนี่มีใจซื่อใสดีเด้ครับแม้ที่อายุหลายก็ตามบ่บ่หลายก็ตามเป็นวัยรุ่นก็ตามเขามีความปรารถนาอยากได้คู่ครองอยากได้ลูกได้เมียเป็นคนลาวนะครับอย่างแท้จริงนี่ละอยากเอามาแต่งมาแปลงนะครับพร้อมจะเอาผู้หลักผู้ใหญ่ไปสู่ไปขอ แต่ว่าสาวลาวเองเมื่อถึงเวลาไปขอผ่อนขอผัดขอผ่อนไปว่าที่โน่นที่นี่ เล่านี่ก็เตือนบ่าวไทยนำถ้าเป็นลักษณะนี้ให้บ่าวไทยถอนสมอครับนะให้หู้จักเขาของเองนะว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับแล้วก้อนที่โอนหลายๆเบิดได้หลายให้เดินทางเข้าไปเบิ่งก่อนครับเห็นหน้าค่าตากันแล้วถ้าเขายอมให้เข้าไป นะ ก็ถือว่าเขามีความจริงใจถ้าเขาเขาบ่ยอมเว้ากันว่าโอ้ยอยากไปเบิ่งเฮือนเด้อยากไปเล่นไปคุยนำเด้มาแม่ยินดีต้อนรับเขาว่าโลดดอกแต่ว่าที่ไปซะแล้วมันสิเป็นอีกประเด็นหนึ่งถ้าลักษณะนั้นพี่น้อง หยุดเถอะครับขอร้องนะครับก่อนหัวใจท่านสิวายเมื่อทราบภายหลังว่าเขามีมีผู้บ่าวหรือมีผัวแล้วอันตรายป่านนี้อ้ายวิมลหมดเลยครับนะเข้าไปแล้วไปเจอผัวเขาออกจากคุกไม่ใหม่ๆหรอสันว้ายพี่น้องเอ้ย <laughs> อันตรายเหลือเกินจักมันออกมาใหม่บอกมาใหม่บ่รู้ล่ะครับนะเป็นการสร้างเรื่องสร้างราวเป็นสตอรี่กับบ่จักดีได้รักษาชีวิตขึ้นมาได้ครับหาไปจีบสาวลาวคันอยาก ประสบผลสำเร็จนะมันต้องมีการเสียบเงียร้อยจังหน่อยล่ะครับพี่น้องผมนะ ผมแม่นว่าที่ขี้ทีละมักม่วนนะขี้ทีมักม่วนมันบ่ดีปานใดเด้พี่น้องผมเอ้ยนะก็มีการโปรยยาหอมกันบ้างละ ให้เขามองเขาว่าพ่อที่ดูแล ครอบครอง อะไรอย่างก็เป็นผู้ที่ดูแล ครอบครัวเขาได้นะครับเพิ่งพาอาศัยได้เขาก็อาจจะมีความภูมิใจนะครับเพราะว่าที่นาซ้ำใดก็ตามนะครับสูงปานใดก็ อายุสูงปานใดก็ตามนะครับก็อาจจะมีความ คิดลึกๆว่าเออถ้าได้เราคือดีจังสันจังซี่คิดไปนะครับแต่ว่าถ้าบ่แม่นแนวฟ้าวถอนแต่ว่าจะฟ้าวโอนหนักครับโอนนั้นได้แต่ว่าอย่าเพิ่งเล่นหนักถ้าหนักแล้วพี่น้องหัวใจวายได้ปัญญามที่ไปขอแท้ๆอันตรายอยู่ครับสำหรับสาวลาวก็ได้จึงได้ฝากคลิปนี้เตือนพี่น้องป้องปายสาวลาวทั้งหลายนะครับอย่าสิได้เฮ็ดกันเถาะนะครับความแค้นมันสะสมในหัวอกอย่าสิเฮ็ดบาปผู้เฒ่านะครับแต่ความดันสิขึ้นเบาหวานสิขึ้น <laughs> พี่น้องเอ้ยซักตายงักๆลงกับซ้ำขาคนทั้งเป็นบ่ได้ครับขาคนทั้งอ้อมบาปบ่มีมือเกิดมือผุดเด้นะ ดังนั้นก็มักก็ว่ามักบ่มักก็จะไปต่อแย่กับเพิ่นนะผู้บ่าวไทยก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะต้องการเอาเมียอีหลีมีหน่อยคนครับสิไป กีบซะกีบไส้นะครับเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นแบบนั้นก็มีนะครับสาวลาวก็ระวังเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นเห็นมาหลายแล้วครับพี่น้องผม อ่าเคสเตี๋ยผู้ชายมักมวนตัวผู้หญิงขอรอแค่แหล่ตัวให้มักแล้วก็จากไปนะครับได้กินแล้วมีไม้แก้วขี้หนีแบบนั้นก็บ่อึดบ่อยากบ่อยากได้ครับเข้าไปนะครับสำหรับอ้ายอุดมเด้อ นะครับ อ่าคนเมืองลอยเกินไปเฮ็ดงานอยู่แถวระยองชลบุรีพุ่นละ ว่าที่ไปหมั่นไปขอน้องแอนนาช่วง ออกพรรษานะครับให้ไปหมั่นไปจับไปจองมองหาหัวใจน้องแอนนาไว้แตะก่อนตาแต่ว่าตามจริง ถ้า ว่าตามจริงเนี่ยบ่ได้ขายหน้าน้องแอนนาหรอกครับนะตามจริง หัวหน้าอุดมถ้าฟังผมอยู่กับโปรดรู้นะครับแนวใดที่เฮ็ดให้น้องแอนนาฮักเจ้าได้ เจ้าก็เฮ็ดไปนะครับคุยกันสม่ำเสมอ แต่ว่าน้องแอนนาตอบแชทบ่ได้เด้อนะครับเพิ่นบ่จักภาษาไทยปานใดเด้ นะพยายามคุยทางวิดีโอคอลนี่ล่ะนะครับเพิ่นจังสิตอบสิโต้ได้ สำหรับน้องแอนนากับน้องมอมนะครับเพิ่นสิเป็นลักษณะนั้น นะครับแต่ว่าใจลึกๆของน้องแอนนาเอาเฉพาะน้องแอนนาครับ กับอ้ายอุดมนี่ก็ห้าสิบ ห้าสิบคู่โคกบอกแต่ใดแต่ใดนะครับเพราะว่าใจน้องแอนนาเดียวนี่ยังบ่ไปอยู่ที่อ้ายอุดมเต็มที่หรอกครับนะยังรอคนผู้หนึ่งที่จากไปอยู่ครับ จากไปเมื่อไม่นานมานี้แหละนะโดยการเสียน้ำตาว่าแม่นป๋าแหวงครับ หลังจากป๋าแหวงแล้วยังมีคนผู้หนึ่งอีกครับ ซึ่งเป็นคุณแผนแดนเมืองไทยนะครับก็ไปซาซ่ายายังอยู่แถวนั้นจนทำให้สาวๆต้องระแวงหนุ่มไทยอยู่ครับนะผู้ใดน้องแอนนาคือที่หูดีเนาะนะฟังแล้วแม้กระทั่งสาวที่ แม่ห้าง ลูกสองนั่นแหละครับ นะ ที่ เคยเปิดคลิปแล้วล่ะครับนะ อันนั้นละ นั่นคือเป็นผลผลิตจาก ผู้ใดก็แล้วแต่นะครับบ่ได้ออกสื่อให้ผู้ใดเสียหายหรอกนะ นี่แหละครับพี่น้องผมมันเป็นแนวนี้ผู้ลงคนบาทนี่พอดีเขาก็เพียงบ่เสือแต่ว่าคนที่ฮักกิ่งสาวลาวผลบ่มักได้บาทนี่ นะ หนุ่มไทยอายุหลายที่รักกิ่งหวังแต่งสาวลาวผลบ่เอา มันที่ไปมักไปหลงซะแล้วมันโอ้ไปหลงกับขุนแผนเขาเหรอวะนะครับนะทำท่าเป็นสุภาพบุรุษนะ ไปหันมานี่เฮ็ดแนวอย่างแนวกินให้กินต้อนรับขับสู่กันเป็นบางใหญ่แต่จริงหรือไม่ล่ะนะครับนะมองหน้าผู้ขอกูลงก้นก็ได้นะ <laughs> ผลสุดท้ายปวดร้าวไหมล่ะนะครับบ่ได้เว้าเยาะเย้ยเด้ แต่คนที่รักจริงหวังแต่งนะเขามีแต่ผู้สาวลาวบ่สนใจเขาซื่อๆครับพี่น้องผมลองเลือกเบิ่งกันแล้วกันนะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เลยเตือนกันทั้งสองฝ่ายอย่าสิทำร้ายหัวใจซึ่งกันและกันครับบาปพี่น้องผม <laughs> มี เอฟ ซี คู่โคกเจ้าคนคนที่ตามบ่กดบ่รู้ล่ะนะครับแต่ว่าอยู่ในเพจบรรพชิตนะครับอยู่ในช่องคู่โคกนี่แหละ บอกให้คู่โคกไปเอารูปสาวลาวนั่นน่ะคันบ่มีก็ไปถ่ายรูปเขาเอาว่าซั่น เอามาแล้วยามเจ็บหัวปวดท้องแช่น้ำกินเด้อเอาไว้หิงบูชาว่าซั่น นะครับ ก็ขอเจริญพรนะ ญาติโยมที่ แปลงร่างเป็นบรรพชิตเอาผ้าเหลืองมาห่มกายนะ ถ้าพูดแบบนั้นมันไม่ใช่บรรพชิตนะครับไม่มีสติอันสำรวมประกอบไปด้วยโทสะจริตนะครับโมหะจริตนะครับนะ หูจักซื้อเพิ่นบ่ซื้อออกกันแล้วกันนะครับพี่น้องผม เออ อยากให้มานั่งข้างๆครูโคกอยู่ครับ ถามขึ้นพระองค์นั่นที่เขามาคอมเมนต์ในคอมเมนต์ครูโคกในเกี่ยวกับ ช่วงเจ็ดมื้อที่แล้วนะครับ อยากบอกเพิ่นว่ารู้จักปฏิจจสมุปบาทไหม รู้จักพระไตรปิฎกไหมมีกี่หมวดแต่ละหมวดมีกี่เล่มนะ ทั้งสามหมวดเอาเนี่ยบอกเพิ่นหมวดแล้วแต่ละหมวดเนี่ยรวมแล้วมีกี่เล่มนะแต่ละเล่มคุณอ่านได้ถึงสองบรรทัดไหม นะที่เป็นพระนะที่คอมเมนต์ครูโคกมานั่นอ่านได้ถึงสองบรรทัดบออ่านแล้วแปลได้บอครับนะมันเป็นภาษาบาลีนะนะ <laughs> ภาษามคธแล้วคุณแปลได้ไหมแปลแล้วตีความหมายได้ลึกสามารถอธิบายเป็น คำสอนภาษาไทยได้หรือไม่นะ แล้วถามว่าปฏิจจสมุปบาทอยู่ในหมวดพระ อภิธรรมปิฎกอ่ะ คุณรู้ไหมนะ ดังนั้นก็อย่ามาสะเอะนะครับขอเว้าตามนี้เลยนะครับ ท่านนั้นเอาโยนีนะ ถ้าแค่นี้ ให้ท่านเอาโยนีรู้จักโยนีดีนะถ้าเป็นพระจริงต้องรู้จักโยนี เอาโยนีไปแช่น้ำแล้วก็ให้น้ำไหลผ่านโยนีลงมาใส่ขันแล้วก็ลองดื่มดูอาจจะฉลาดขึ้นนะ อย่าสะเอะครับพี่น้องผม <laughs> เก้าประโยคหรือเปล่าล่ะพระท่านนี้นะครับเจริญพรเด้อเพราะว่าครูโคกว่าแบบนี้ก็หมายถึงว่าเจริญพรแทนที่สินมัสการไม่ได้กราบนมัสการนะครับนะ เอาผ้าเหลืองไปผูกต้นไม้ นะต้นไม้ก็ว่าทำอันตรายต่อเฮามีแต่ให้ความเป็นประโยชน์ต่อสังคม นากราบไหว้บูชากว่าผ้าเหลืองไปห่มคนและทำลายสังคม อุ้มบาตรออกบิณฑบาตอาศัยศาสนาเป็นที่พึ่ง หลอกลวงตอนกลางคืนมา ถอดผ้าเหลืองออกใส่วิกใส่กางเกงรูปรอคือหยังนี่ไปมั่วสีกานะครับดีบ่ดีเล่นฮอดเมียเขาให้ผัวเขานำมาถึงกุฏิก็มี นั่นแหละคือพวกที่ห้าม เป็นพวกเร่ร่อนครับแม้นเสียชีวิตไปแล้วก็ตามห้ามนิพพานนะนรกอย่างเดียวหลายขุมด้วยลึกแสนลึกนะครับนะลึกแสนลึกรู้ไหมท่าน พระมหา <laughs> ที่คอมเมนต์ในช่องครูโคกันนะครับ ถ้าไม่รู้ ก็ไปอ่านซะนะก็ไปอ่านซะนะ <laughs> บอกเตือนกันตรงพี่น้องผมนะครับ ดังนั้นบุคคลที่บ่ได้เป็นพระ ที่เหมือนกับเอาผ้าเหลืองไปห่มคนซื่อๆแต่ว่าจิตใจบ่ได้เป็นพระบ่มีสติตั้งมั่นบ่เคยทำ สมาธิ ไม่ไม่เคยเจริญสติปัฏฐาน สักที เล่นแต่โซเชียล ไม่ใช่พระครับนะ เล่นโซเชียลเล่นโทรศัพท์ นะเล่นโทรศัพท์ซื้อของใครล่ะครับพี่น้องผมบางรูปนะ เล่นโทรศัพท์แล้วบ่แล้วเขาเบิ่งหนังโป้อีกต่างหาก แล้วก็ช่วยตัวเองอีกต่างหากมันเป็นแทบจะปาราชิกได้เลยนะไม่ใช่แต่สังฆาทิเศษนั่นภาษาไหลออกมาแหละครับอย่าหยอหั่งมดแดง ดีก็คือดีครับกันบ่ดีก็คือจังซี่ล่ะนะอ้าวถ้าได้ฟังได้ยินแล้วก็ตอบครูโคกมาด้วยโต้มานะเอาเรื่องธรรมะมาโต้กันครับพี่น้องผมมันจะเป็นยังไงเอาขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆคนฟังแล้วอาจจะบ่เข้าใจในธรรมะปานใด นะครับ ก็ขอโทษขออภัยหลายก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็มาหนักเหลือเกินครูโคกก็เลยบอกว่าให้ออกไปน้ำน้ำไหลผ่านโยนี่มามาดื่มในเด้อเจริญพรเด้อบ่แม่นนมัสการเด้ครับความหมายมันเปลี่ยนแปลงไป ถ้าผู้น้อย จะไปกราบสักการะผู้ใหญ่พระผู้ใหญ่เขาจะเรียกว่าขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า นะครับ ส่วนพระคุณเจ้าผู้สูงสมณศักดิ์นะครับผู้ที่อยู่ดีท่านก็จะตอบว่าเจริญพรโยมแต่ตอนนี้ครูโคกใช้คำว่าเจริญพรกับพระที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องครูโคกกันแล้วครับผมก็แปลเอาเองว่า ใครจะนั่งที่สูง <laughs> เอาละครับคลิปนี้ มีเพียงแต่นี้อธิบายระบายความรู้สึกสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกหม่องบอนครับพี่น้องผมสวัสดีครับ